ลูกก็จะทำตามคุณแน่นอน อยากให้ลูกมีวินัยให้ทำสิ่งนี้ครับ มีพ่อแม่มา consult ทั้ง private consult นะครับ แล้วก็มีถามมาทาง inbox นะ ผมก็เห็นคำถามนี้ค่อนข้างเยอะก็น่าสนใจนะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะพ่อแม่ก็ดูเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทำไมลูกถึงไม่มีนะ ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเผลอทำบางอย่างครับ ผมให้ทำแบบนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือ ถ้าคุณอยากให้ลูกทำอะไรก็ตาม คุณต้องทำสิ่งนั้นสม่ำเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างฝนตกผมก็ยังไลฟ์สอนปกติครับ ไม่ว่าผมจะฝนตก ผมก็ยังออกกำลังกายปกติ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ผมจะทำสิ่งนั้นสม่ำเสมอ เพื่อให้ลูกคุณเห็นความสำคัญว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ อย่ามีข้ออ้างบางอย่างให้ลูกได้ยินเด็ดขาดอย่างเช่น วันนี้ไม่กินข้าวเพราะว่าขี้เกียจกิน อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะ เพราะว่าเราพูดคำนี้หนึ่งลูกจะเอาไปขยายเป็นสิบเลยครับ ลูกก็จะบอกวันนี้ขี้เกียจกินค่ะพ่อ วันนี้ขอไม่กินข้าว เหมือนกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีข้ออ้างขนาดเล็ก ลูกจะเอาไปขยายเป็นขนาดใหญ่เสมอ ดังนั้น จงทำทุกอย่างแบบมีระเบียบวินัย อย่าใช้เหตุผลใด ๆ บนโลกใบนี้ มาทำให้คุณไม่ทำสิ่งนั้นครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าพอคุณทำสิ่งใดเป็นระเบียบวินัย ลูกก็จะทำตามคุณแน่นอนครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก็เจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team ทุกๆวันครับ สวัสดีครับ